เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Slam Dunk กันอีกครั้งครับตอนนี้ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วครับผมนี่ครับผมสำหรับเจ้าตัวละครใหม่นี้นะครับชื่อว่าจินโซอิชิโร่นั่นเองนะถ้าเกิดผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยซึ่งวันนี้ครับเราจะมาตามล่าหาจินกันผมเนี่ยเติมเงินเข้าไปละก็เติมเข้าไป สองหมื่น คูปองนะฮะก็ถ้าเกิดตีง่ายๆนะ ห้าพัน คูปองเท่ากับ สามพัน บาทนั่นเองนะฮะก็เท่าไหร่ก็ลองไปคูณกันดูนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้จินหรือเปล่าแต่ผมก็ไปลองดูวิธีการหาจินมาแล้วซึ่งจินเนี่ยจะหาได้สองทางนะครับผมหลักๆนะฮะหลักๆจะหาได้สองทางทางแรกเนี่ยก็คือเราต้องไปเล่นกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมดอกไม้ไฟนั่นเองนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะฮะใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยสายเก็บเพชรเนี่ยสามารถเอามาซื้อจินได้เหมือนกันนะนี่ครับเราเข้าไปที่ร้านค้าเลยแล้วก็ไปซื้อตรง ตรงไหนนะนี่ครับตรงนี้ครับผมนี่ครับเจ็ดสิบเพชรนี่ฮะมีโอกาสที่จะได้จินเหมือนกันครับถุงโชคมือชูดไคนันนี่ฮะใครที่เป็นสายฟรีก็มาซื้อตรงนี้ได้ครับสิบอันครับผมนี่ครับผมมีเพชรพอดีเลยเจ็ดร้อยใช่ไหมผมจัดไปเลยละกันก็ไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับแต่ต้องรอดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าอ่าโชคดีหรือเปล่าเจโชคดีหรือเปล่าเจใช้ทันทีเลยไหมได้จินคือจบเลยอ่ะคือแบบ perfect แรกๆนะแรกๆมันก็จะยังไม่ได้หรอก นี่ครับเราสามารถซื้อได้นะจินอะแต่ว่าวันนี้นะผมคิดว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องมาเปิดไอ้เนี่ยดอกไม้ไฟเนี่ยถ้าเราเข้ามาปุ๊บมันก็จะเห็นข้อความเต็มไปหมดเลยโอ้โหดูดิถ้าเกิดเราจะจุดดอกไม้ไฟนะดูข้อความ ข้อความมันน่ารำคาญจริงๆนะสำหรับการที่เราจะได้จินเนี่ยเราต้องล้างตู้ก่อนนะนี่ครับเราต้องล้างตู้ตู้นี้ก่อนนะพอเราสามารถล้างตู้นี้เสร็จเนี่ยเราจะได้รูนนะครับได้รูนอันที่มาใหม่เลยนะครับแล้วเราก็ reset พอเรา reset ตู้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเปิดตู้อีกตู้หนึ่งเราก็จะมีโอกาสได้จินนั่นเองนะครับผมก็วันนี้จินมันมาแล้วก็ต้องจัดใช่ไหมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นตำแหน่งชูตสามแต้มมาก่อนเลยก็จะลองจินเป็นตัวแรกนี่แหละฮะมาครับผมนี่ฮะจากนั้นครับเรามาซื้อแพ็คนี้ก่อนเลยหกร้อยคูปองนะครับผมแล้วก็ซื้อไปครับได้พลุมากี่อันได้พลุมายี่สิบห้าอันนะฮะคือพลุนี่มันต้องใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห สี่พันห้า สี่พันห้า คูปองเจจะหมดปะเนี่ยซื้อได้หนึ่งร้อยห้าสิบอันนะฮะถ้าเกิดเราซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบอันเนี่ยมันก็จะหมดเลยปะเนี่ยฮะเจมันก็จะหมดเลยปะเนี่ยงั้นเราลองไปจุดก่อนไหมเราลองไปจุดก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้เรามีพลุจำนวนยี่สิบหกอันด้วยกันนะครับผมเราลองมาจุดพลุกันดีกว่าจุดทีละสิบดอกไปเลย ปั๊บ นี่ โอ้โหจะสังเกตได้ว่ามันมีคนแบบดูดิ ข้อความเห็นไหมมันมีพลุขึ้นด้วยตรงกลางหน้าจอ โอ้โห คือคือจริงๆก็อยากแบบได้ปุ๊บได้ปั๊บเลยอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตาม step อะคือผมอยากรู้ว่าเราสามารถปิดข้อความได้ไหมผมรู้สึกแบบรำคาญข้อความมากๆเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราจุดพลุต่อเลยครับผม อือหื มันก็เป็นธรรมดาที่เราจะไม่ได้อะเนาะโอเคยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีกนะเจ๊นี่ครับเราสามารถซื้อพลุได้หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี่มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอผมซื้อมาสักหกสิบอันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมโอ้โหคูปองนี่จะหมดไหมเนี่ยเจคูปองจะหมดก่อนไหมเราสามารถเลือกข้อความได้นะนี่ครับ Happy New Year ครับผมไปทุกคน Happy New Year ยังใกล้จะหมดแล้วตู้เนี่ยล้างตู้ครับผมคือที่อยากล้างตู้นี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเราจะได้ rune ใหม่ด้วยนะฮะคือ rune ใหม่นี้มันเห็นเขาบอกว่ามันค่อนข้าง โอ พี เลย โอ พี นี่ไม่ใช่ One Piece นะฮะ โอ พี นี่คือมัน Overpower หรือว่ามันโกงมากๆนั่นเองนะครับเรียบร้อยได้ละใช่ไหมล้างตู้ละนี่ไงครับผมสัมผัสมือดีขึ้นนะก็คือแบบว่ามือเราสัมผัสลูกดีขึ้นนะเอาง่ายๆจากนั้นเราก็ reset ตู้ใช่ไหมนี่ครับเราก็ reset ตู้เลยจากนั้นครับจินจะโผล่ออกมาแล้วจินจะโผล่มาแล้วเราก็มาต้องสุ่มต่อสุ่มต่อเลยครับผมคุณผู้ชมได้ไหมเนี่ยปึ๊บปั๊บรับโชคอุ้ยอุ้ยได้การ์ดทักษะเพียบเลยอะคือแบบมันเตรียมมันเตรียมให้เราเลยมันเตรียมแบบว่าเอาสิเดี๋ยวแกก็ต้องไปอัพเพิ่มอยู่ดีนะนะ โอเคโอ้โหใช้หนึ่งร้อยเลยเหรอนี่ดูดิเนี่ยทางซ้ายรางวัลที่เหลือเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยบ้าบอบ้าบอคอหอยพอกเดี๋ยวผมซื้อสี่อันก่อนแล้วกันเพราะว่าผมแบบว่าอยากให้มันลงตัว Happy New Year เฮ้ยได้เศษจินมาด้วยได้บัตรฝึกมานะฮะบัตรฝึกนี่ก็ดีเหมือนกันเอาไปอัพจินตอนนี้เหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดอันนี่ผมต้องซื้ออีกเจ็ดสิบเอ็ดอันใช่ไหมเจ็ดสิบเอ็ดอันก็จัดไปดิจานนี่ฮะเราซื้อแบบพอดีเลยเจ็ดสิบเอ็ดอันโอ้โห สองพัน คูปองสวยครับผมวันนี้เราจะอัพให้เต็มร้อยเลยปะล่ะเราซื้อมาปุ๊บเราก็ต้องอัพให้เต็มร้อยเลยใช่ไหมคุณผู้ชมจากนั้นเราก็ไปจุดพลุต่อครับไป Happy New Year เศษเพียบเศษนี่แบบกะให้อัพเต็มที่คือตอนนี้คนแบบสุ่มกันเพียบเลยนะเนี่ยจุดพลุกันบานเลยคือแสดงว่าตอนเนี้ยก็ยังเล่นเยอะอยู่นะผมรู้สึกเกมนี้ยังไงอือหืออือหือยาวๆไปเมื่อกี้ได้เศษจินด้วยนะเห็นแวบๆยาวๆยาวๆลูกพ่อยังไงเฮ้ยได้แล้วเหรอเฮ้ยได้ไวมาก come on โอ้โหนี่เรายังไม่ล้างตู้เลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราก็ต้องเอาให้หมดนะเราต้องเอาให้หมดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเศษจินอยู่ในนั้นเยอะมากเนี่ยมันมีเศษจินเยอะมากจริงโอ้โหคือจะออกทีหลังเลยว่างั้นเนี่ยไอเศษจินที่เหลือเนี่ยคือจะออกทีหลังเลยเนี่ยดูดิ <laughs> คือออกมาทีหลังเลยโอ้โหแต่ว่าถือว่าเราโชคดีอยู่นะเราเราได้ไวอ่ะเราได้จินไวแต่ยังไงก็ต้องล้างตู้อยู่ดีนะเพราะว่าเราต้องเอาเศษจินนั่นเองนะครับจากนั้นนะฮะเราก็ต้องมาซื้อหีบอันนี้ด้วยนะฮะนี่ครับโอ้โหสิบหีบครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คูปองเราก็ซื้อไปเลยครับแล้วเราก็ใช้ไปเลยครับผมเราจะได้เศษจินมาอีกสิบนะฮะคือมันจำเป็นอยู่แล้วอะเพราะว่าแบบมันต้องใช้เศษในการอัพค่อนข้างเยอะนะจินอะเพราะว่ามันไอพวกตัวตัวกาชาไอพวกตัวที่แบบกิจกรรมเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างเยอะเนาะเป็นธรรมดาโอเคจังหวะนี้ครับเราก็ต้องมาซื้อตรงนี้อีก หกพันเจ็ดร้อย หกพันเจ็ดร้อย คูปองแง่ๆเนี่ยแหละไปต่อสิครับแล้วก็เปิดเลยสิครับได้เศษไปยี่สิบห้าครับผม เศษได้แบบใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วตรงนี้เราสามารถสุ่มนะแต่ว่าเรายังไม่สุ่มนะครับจินจินจินจังหวะนี้เราก็ต้องเปิดใช้จินก่อน
一度入り出すと
นี่ไงโอ้โหได้มาแล้ว
止まらなくなるタイプじゃないかな。
ได้มาแล้วหล่อเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยจังหวะนี้เราก็นี่ครับเราได้ rune มาใหม่ด้วย rune นี้ก็เป็น rune ที่ค่อนข้างเหมาะกับสายยิงสามแต้มนะฮะนี่ครับทุกครั้งที่แบบว่ายิงเข้าเนี่ยแบบมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราอัพขึ้นไปเรื่อยมันก็จะ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้า ห้า ยี่สิบห้ายิ่งยิงลงโอ้โหมันก็ยิ่งแม่นขึ้นเรื่อยๆบ้าบอบ้าบอคอแตกโอเคฮะเดี๋ยวคราวนี้เรามาอัพจินกันดีกว่าครับน้อง
一度入り出すと止まらなくなるタイプじゃないかな。
ๆมา อัพไปสุดเลย อัพไปสุดเลยเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมอัพให้สุดเลยดีกว่านะฮะอัพไปให้สุด อัพไปให้สุดอัพไปลูกพ่อโอเคครับตอนนี้ตอนนี้เราก็อัพจน S เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้เราก็จะมาอัพให้เต็มร้อยเลยไหมเราก็จะอัพให้เต็มร้อยเลยดีกว่านะครับอันนี้ skill skill ของจินนะฮะ skill อันแรกนี่ก็คือถ้าเกิดเรายิงตรงไหนแล้วเราชูตลงเนี่ยมันจะทำให้มี mark skill มันจะมีแบบเหมือนเป็นจุด mark ขึ้นนะถ้าเกิดเราไปยิงที่เดิมเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเห็นไหมความแม่นของสามแต้มเนี่ยบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือยิงที่เดิมอ่ะก็ยิงแม่นขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ดีนะผมว่าก็ควรที่จะมีป่ะต้องจัดนะครับน้องๆไปครับผมคือตอนเนี้ยตั๋วเราไอเนี่ยแต้มเราเยอะมากเลยบัตรซ้อม skill อะแต่ว่าจินมันก็ต้องใช้เยอะนะผมว่า มันน่าจะต้องใช้เยอะมากๆเลยอะ โอเค มาครับโอ้โหดูดิ คือแค่นี้ก็จะหมดแล้วเนี่ยคือตั๋วแบบแค่นี้ก็จะหมดแล้วตอนนี้เราอัพเต็มหนึ่งร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชมอันนี้ skill อะไรอันนี้ skill กระโดดชูตั้งแต่ครึ่งสนามนะฮะ <laughs> ดูดิบ้าบอยิงทีละครึ่งสนาม คืออันเนี้ยผมคิดอยู่ว่าจะอัพดีไหมแต่ว่ามันก็ต้องอัพไปปะอัพไป อัพไปให้สุด ครึ่งสนามไป ครึ่งสนามไปลูกพ่อ แต่ดูแล้วเศษไม่น่าจะพอนะ สำหรับ skill นี้นะเหมือนจะหลอกชูตที่ครึ่งสนามแล้วก็พุ่งเข้ามานะแล้วก็ยิงสามแต้มในระยะที่ใกล้กว่าเดิมนะฮะจะไม่ชูตไกลจนเกินไปก็ต้องจัดดิครับผม เราต้องจัดให้ครบ จัดให้ครบทุกกระบวนท่า แต่เศษเนี่ยน่าจะหมดแล้วแหละเจเอ้ยมาครับสำหรับอันนี้รับบอลสามแต้มนะก็คือรับบอลมาแล้วก็เซตชูตได้เลยนั่นเองนะฮะโอ้โห อัตราการรับแล้วกระเด็นกระดอนนะฮะ เราก็อัพเลยเลย มันของมันต้องมีอ่ะเนาะของมันต้องมีเราก็ต้องจัด โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมว่าผมว่าไอ้นี่จะหมดแล้วนะไอ้แต้มเรียน skill เนี่ย นี่คืออันนี้คือรับแล้วก็ชูตเลยนะฮะเป็นเหมือนรับไวอ่ะเหมือนรับไวแบบรับปุ๊บแล้วก็ชูตปั๊บเลยเพราะว่าปกติเราจะรับแล้วเราก็ต้องมา set set ตรง setting มาเซตตัวก่อนนะกว่าจะชูตได้เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขออัพให้เต็มสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคครับผมแล้วตอนนี้นะฮะผมได้เรียนพรสวรรค์ของจินเต็มหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมผมบอกไว้เลยนะฮะว่า ใช้ สองหมื่น คูปองครับผมใช้ประมาณ สองหมื่น คูปองแล้วก็อีก หนึ่งพัน อีกประมาณ หนึ่งพัน คูปอง สองหมื่นหนึ่งพัน นะฮะอัพเต็มหนึ่งร้อยผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้แต้มอัพเยอะพอสมควรใช้เยอะมากๆนะครับมาดู status พื้นฐานของเจ้าจินกันดีกว่าจะสังเกตว่าชุดกลางกับสามแต้มมันเถื่อนมากนะดูดิชุดกลางคือแบบหนึ่งร้อยเลยอะสามแต้มหนึ่งร้อยยี่สิบ คือต้องบอกไว้เลยนะครับว่าสามแต้มมันเถื่อนจริงๆนะก็ถ้าเกิดใส่แบบ rune อะไรที่แบบบวกสามแต้มอีกแล้วก็ใส่อะไรพวกนี้อีกผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าแบบมันน่าจะโหดอ่ะเดี๋ยวเรามาซ้อมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าจินเนี่ย skill แต่ละ skill อะไรมันใช้ยังไงถ้าเกิดใช้ลงสนามเนี่ยจะ work ไหมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคครับผมสำหรับ rune ตอนนี้ผมก็อัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่า rune ผมอาจจะไม่ได้แน่นนะฮะก็คือตอนนี้ rune รวมก็สองร้อยหกนะครับอันแรกที่ผมใช้จะเป็นเทคนิคสามแต้มนะครับสีฟ้าเนี่ยใช้เป็น shooting guard shooting guard สุดนิ่งนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นรับส่งแม่นยำนะครับที่ใช้นี้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีการรบกวนด้วยจะสังเกตได้ว่าการรบกวนเนี่ยจะบวกสามสิบเลยนะฮะแล้วก็อัตราการรบกวนของเราก็จะไปบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rune นี่จะใส่เป็น rune สีแดงหมดเลยนี่ครับขณะชูตที่ว่างเนี่ยอัตราความแม่นก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ครับผมถ้าเกิดเราชูตไม่เข้าเป้าเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเราแบบยิงแม่นขึ้นเราจะยิงแม่นขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกผมนึกว่าอันนี้จะโกงมากนะแต่จริงๆดูดูจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แบบจะเรียกว่าโกงมันก็มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะเนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดมันซ้อนถึงห้าครั้งเนี่ยมันก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ rune ผมยังอัพไม่สุดนะถ้าเกิดอัพสุดเนี่ยผมว่ามันน่าจะโกงกว่านี้แต่จริงๆคิดว่าตอนนี้มันก็มันก็โอเคนะสำหรับผมมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งคำว่าโกงกับไม่โกงหรือว่ายังไงไม่รู้นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดู skill ของจินดีกว่านะครับว่า skill ของจินเนี่ยแต่ละ skill มันใช้อะไรยังไงนะไปดูกันดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูที่ ulti กันเลยดีกว่าครับหยุดเวลาชูต นี่ฮะ โอ้โหหยุดเวลาชูต โอ้โห คือแบบลูกกว่าจะย้อยลงอ่ะเห็นไหม นี่ฮะอันนี้จะสังเกตได้ว่า skill ที่เราอัพอันแรกเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดเราชูตลงปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์เหมือนเป็นวงแหวนเวทขึ้นมาแบบความแม่นเราจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะเราลองยิงดู ถ้าเกิดจอมันซูมเนี่ยคือชูตลงนะเนี่ยเห็นไหมดูดิก็วงแหวนเวทมันจะแบบคือสัญลักษณ์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราชูตอีกลูกนะฮะ ลงปะเนี่ยโอ้โหไม่ลงโอ้ come on man come on man วงแหวนเวทหายเลยจริงๆวงแหวนเวทเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งหมดสาม stack นะฮะแต่ถ้าเกิดมันไม่ลงก็เราก็คงพูดอะไรไม่ได้นะฮะลองชูตระยะนี้ดู ลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดหน้าจอมันซูมอย่างนี้คือลงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองชูตตรงวงแหวนเวทไปเรื่อยๆนะฮะนี่ครับ วงแหวนเวทมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะนี่ครับมันจะแบบแม่นขึ้นเรื่อยๆอ่ะยิ่งยิงที่เดิมไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งแม่นขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะฮะยิงอีกอ้าวลงครับ นี่ครับ โอ้โหอันนี้คือวงแหวนเวทน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดเราชูตที่เดิมอีกเนี่ยมันก็จะแบบแม่นจัดๆอ่ะอ่ะลองดู ลง ลงแน่นอนไม่ต้องห่วงเฮ้ย วงแหวนเวทมันเปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะมันเปลี่ยนเป็นเหมือนอักษรจีนมะหรือว่าตัวญี่ปุ่นหรือยังไงนะลองยิง โอเคอันนี้คือหมดละอันนี้คือหมดโควต้าละมันบอกจินเธอหมดโควต้าแล้วแหละก็ ulti กับ skill วงแหวนเวทเนี่ยผ่านไปแล้วนะวงแหวนเวทเนี่ยอารมณ์เหมือนเป็น passive นะครับมาดูอันนี้ครับสามแต้มไกลมากๆโอ้โหดูดิดูเส้นที่เรายิงดิสามแต้มไกลมากๆลองยิงดูครับโอ้โหลงโอ้โห ก็คนมันแม่นนะครับสามแต้มไกลมากๆวงแหวนเวทขึ้นด้วยนะทำเป็นเล่นไป คือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดวงแหวนเวทมันมีโอกาสขึ้นกี่อันลองยิงธรรมดาดู เฮ้ยวงแหวนเวทมันขึ้นมาหลายอันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปโอ้โหถ้าเกิดยิงตรงนี้อีกอะ วงแหวนเวทขึ้นมาอีกปะ โอ้วงแหวนเวทขึ้นมาอีกสามอันวงแหวนเวทขึ้นมาอีกอันเป็นสามอันแล้วครับผมเอาอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึง เฮ้ยนี่มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยเหรอ นี่มันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้แบบฝั่งนั้นก็แบบไม่รู้ดิว่าแบบเราจะควรปิดตรงไหนดีเออว่ะสามแต้มไกลมากๆก่อน เออโอ้โห แถวบ้านผมเรียกว่ายิงครึ่งสนาม เออกดผิดอีกแล้วเออ เจ ดี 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 เจ ดี เจ เจ ดี โอเคครับสามแต้มไกลมากๆเราผ่านไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นรับบอลแล้วสามแต้มนะฮะเมื่ออยู่ในเขตปล่อย skill กดค้างรับบอลสามแต้มจะปล่อยอัตโนมัติ ไหนอะ อ๋อนั่นไงเห็นละเจอละเจอละนี่ครับเรากดไปเลย มันยิงเลยครับผม นี่เห็นไหมเราเรากด skill ค้างไปเลยนะแล้วมันก็แบบหันมายิงเลยอะ มาเพื่อนมาเฮ้ยเจ้าโอ้โหไวมากๆอย่างนี้เขาจะปิดยังไง แต่ว่ามันมันก็มีจุดอ่อนแหละผมว่ามันไม่มีอะไรที่แบบดีทุกอย่างถ้าเจอคนที่ปิดโหดๆผมว่าน่าจะโหดอยู่นะมันน่าน่าจะปวดหัวอยู่อะสำหรับจินเนี่ย โอเครับบอลสามแต้มแล้วก็ชุดเร็วด้านข้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชุดเร็วด้านข้างนี่ยังไงอ๋อที่เราเขตที่เราใช้ได้นี่คือข้างบนนี่นะฮะชุดเร็วด้านข้างปึ๊บมาแล้วก็ยิงครับผมแบบอารมณ์เหมือนนะว่าเฮ้ยจะหลอกแล้วก็ชูดไงแบบว่าฝ่ายนั้นอาจจะต้องเดาใจให้ถูกว่าแบบเอ้ยมันจะไปทางซ้ายทางขวาวะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนที่เก่งๆเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะดักซ้ายดักขวาไม่ยากนะอ๋อนี่ไงฮะเรากด skill ค้างไว้เลยนะฮะถ้าเกิดเขาส่งมาปุ๊บเราจะส่งคืนเลย แบบอารมณ์แบบเอ้ยเอ้ยชิงชิงชิงส่งชิงส่งชิงอะไรอย่างงี้โอเคเข้าใจแล้วครับผมต่อไปครับ jump shoot ด้านข้าง jump shoot ด้านข้างไกลอ๋อโอเคผมรู้แล้วก็คือเรากด skill แรกก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนไป skill ที่สามข้างบนนะฮะปึ๊บฟับอันแน่ โอ้โห เหลี่ยมจัดเฮ้ยจะอันนี้ โอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ฟึบฟับฟึบเฮ้ยแต่มันเลือกทางไม่ได้อะมันจะไปทางมันจะไปทางขวาตลอดนะเนี่ย ผมพยายามแบบผมพยายามกดให้มันไปทางซ้ายอะเนี่ยแต่มันมันมันพุ่งไปทางขวาเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือจุดอ่อนปะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันพุ่งไปทางขวาซะงั้นน่ะ เดี๋ยวนะมันพุ่งได้แค่ทางเดียวงี้ก็ก็อ่อนดิ <laughs> คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคครับ skill นี้จะเป็น jump shoot ด้านข้างนะฮะยังไงเอ่ยปึ๊บปึ๊บ อ๋อโอเคผมเข้าใจละ เฮ้ยวงแหวนเวทมันขึ้นกี่อันวะเนี่ยเฮ้ยเต็ม map แล้ววงแหวนเวทเนี่ยโอ้โหนึกว่า Full Metal Alchemist อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วฮะนี่ฮะ ก็คือมันจะเหมือนแบบกระโดดค้างตัวนิดนึงนะเนี่ย มันเหมือนจะกระโดดค้างตัวนิดนึง
いい感じだ。
โอเค ฮึบเหมือนแบบหลอกหลอกนิดนึงให้เขากระโดดไปก่อนแล้วเราค่อยชูตโอเคเข้าใจฮะ นี่ครับผม jump shoot ด้านข้างก็คือกด dash ไปก่อนทีนึงแล้วก็กดอีกทีนึงนะฮะ โอเคคราวนี้จะเป็น jump shoot กระทันหัน jump shoot ด้านข้างก่อนแล้ว jump shoot กระทันหัน อ๋อคราวนี้จะ dash สองทีเลยฮะน้องๆ โอเคฮะ ปึ๊บปั๊บอือหือ อือหือ dash สองทีผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่ฝั่งนั้นอือหืออือหือ โอ้โหแต่แบบถ้าเกิดจินมัน dash แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถส่งได้นะมันก็คือ dash แล้วมันต้องยิงอ่ะฟึบฟับ ฟึบฟับรับโชค แต่ถ้าเกิดเจอตัวบล็อกโหดๆนี่ก็ผมว่าผมก็น่าจะขี้แตกอยู่นะคุณผู้ชมโอเค โอ้โห jump shoot ด้านข้างเรียบร้อยครับตอนนี้เราเรียน skill ของจินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันไหมเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับว่าจินเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนไปดูกันเลย เอาละครับผมผมได้จับจินแล้วนะผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะยับหรือเปล่าแต่ฝั่งนั้นเขามีอีเคกามิครับตัวนั้นคือเป็นตัวแก้ของผมที่โหดมากๆนะอีเคกามิเนี่ยคือมันเป็นตัวแก้พวกสายยิงที่แบบว่าโหดจัดๆเลยผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าอันนี้คือเกมแรกเลยเนี่ยเอามาลง เฮ้ยถ้าเกิดผมกดแบบยังไม่เซียนเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนไหม โอเคเพื่อนเอ้ยส่งมา ส่งมา โอเคครับผมเอ้ยกดกดดิแป๊บนึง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 ทำไมมันวิ่งไม่ได้ล่ะปะโถเอ้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชูดเลยครับผมจังหวะนี้อือไม่เป็นไรเพื่อน rebound อือ rebound ไม่ได้ rebound ไม่ได้ ยังไงยังไง โอ้โหขาเป๋ขาเป๋เพื่อนขาเป๋จังหวะสองบับเอ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่ามันจะกระจจังหวะสองอ่ะทำไมกัน โอเคครับผม เฮ้ยอันแน่ยังก่อนยังก่อนแล้วก็ซวบไปโอ้โหเป็นไงเป็นไงพอชุดลงแล้วขึ้น stack แล้วฮะตรงนั้นเห็นไหม ขึ้น stack แล้ว เอายังไง คือจินเนี่ยมันไม่มีท่าบล็อกเลยนะ สวย โอเค หุยดูมัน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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้กดผิดกดผิดกดผิด ส่งมาก่อนเพื่อนได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือเมื่อกี้แบบผมโลกไงคือผมขอต้องขออภัยในจุดจุดนี้นะฮะ ยังไงยังไงรู้เขาว่ารู้เขาว่าโดดตบมาจังหวะนี้หน้าสั่นหลังยาวไปเลยครับผมเฮ้ยอย่าเพื่อนเพื่อนอย่าบังอย่าบังส่งมา ส่งมาเพื่อนโอเคแถวบ้านผมเรียกหน้าสั้นหลังยาวส่งมาก่อนโอเคเฮ้ยโดนตัดโดนตัด เคยังก่อนแล้วก็โอ้โหสามแต้มอีกลูกหนึ่งสามแต้มอีกลูกหนึ่งอีเคงามนี้บอกปิดไม้อยู่ปิดไม้อยู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอย่างนี้เลยเหรอมันกระโดดดังอย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชม โอเคครับผมชุดเร็วอีกทีนึงเออจะเฮ้ยกัดรบกวนหรือเปล่าไม่ลงไม่ลงไม่เป็นไรครึ่งสนามเปล่าครึ่งสนามเปล่าเจครึ่งสนามเปล่าเฮ้ยเฮ้ยยังก่อนนี่ไงครึ่งสนามไปเลยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมกดมั่วนะเนี่ย อย่าว่างงอย่างงี้ผมกดมั่วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเยอะท่าเยอะมากๆท่าเยอะมากๆท่าเยอะมากๆจริงๆผมไม่ควรเข้ามา rebound เลยนะ คือแบบว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องอ่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหอีเคงามนี้บอกถามจริง อาจารย์ มันคงบอกอาจารย์ ฮัลโหลเช็คกับไมโครโฟน one two โอ้โห สามแต้มปะล่ะสามแต้มระยะนี้ยังก่อนเฮ้ย <laughs> เฮ้ยจิน จินเหรอ โอ้อีเคงามิแก้ยังไง โอ้สิบห้าแต้มภายในคนเดียว บ้าบอ บ้าบอมากๆยังก่อนยิงครับผมรบกวนรุนแรงโอเค
決めてやる。
เฮ้ย ulti ผมมาแล้ว ขอขอลองยิงหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไง ulti เนี่ยเฮ้ยสวย rebound มาเพื่อนว้าว สุดยอด ฝั่งนั้นเขาก็แก้เกมได้ดีนะฮะเขาแก้เกมได้ดี ยังไงเพื่อนมาแล้วผม ulti โชว์ไปเลยครับผมนี่ไง
待ちくたびれましたよ。
สุป โอ้โห
よし、
บาสลอยอยู่บนฟ้าโคตรนาน
乗ってきたぞ。
โอ้โหผู้ชม บ้าบอคอหอยพอก เออโอ้โหผมผมลองบอลผมลองบอลโอเคเพื่อนมาเพื่อนมา นี่ไงโอ้
よし、
โอ้ my god เฮ้ยนี่ตาแรกของผมนะผมขอสารภาพ
乗ってきたぞ。
ร้อนเลยผมว่าร้อนเลยฝั่งนั้นเนี่ยร้อนจะจัด
まぐれがあるか。絶対勝つんだ。
โอ้โห บ้าบอคอแตก
俺は
เฮ้ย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 โอ้โหมันมีอันติมันตบเลย
俺の仕事をする。
โอ้ผู้ชม อย่าผมขาเป๋ จังหวะสองก็ตบมาแล้วก็หน้าสั้นหลังยาวไปดิครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไงนี่ไงรบกวนรุนแรงรบกวนรุนแรงอือหือ มาเพื่อนมาส่งมาส่งมาโอ้โหเลี้ยงนานไปเพื่อนเลี้ยงนานไปไม่เป็นไรแต่มันพยายามเขาพยายามเลี้ยงออกมาเพื่อให้แบบให้ safe ที่สุดนะอันนี้ผมเข้าใจเขาอยู่ โอเค มากระโดดไปเลยครับผม
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃない。
แต่ว่าตอนเนี้ยคือ แต้มมันเน้นที่เราคนเดียวไง ฮึบฮึบนี่ไงโอ้โหมันมันรู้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  ฮึบฮึบปั๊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 บโอ้โหโอ้โหโอ้ยบินไปแล้ว <laughs> มันบินไปแล้วคุณผู้ชม มันบินไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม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 ลองใช้ท่านี้ดีกว่าฮึบฮึบ เอ้ยรบกวนรุนแรง เอาใหม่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 เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิด เดี๋ยวไอ้ท่านั้นกดยังไงนะจำจำชุดสุดนิ่งเนี่ย <laughs> จำชุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
なめんなよ。
ชิบหายละชิบหายละมันมันเริ่มมันเริ่มดักทางผมได้แล้วคุณผู้ชม มันเริ่มดักทางผมได้แล้ว ฮึบ ยังก่อนรบกวนรุนแรงอะไรเพื่อนรบกวนรุนแรงอะไร
よし、
โอ้โห
乗ってきたぞ。
ตอนนี้เรา stack ถึงห้าขั้นแล้วนะฮะ อย่าอย่ารู้เขาว่า
まぐれがあるか。
เปลี่ยนมือแล้วปั๊บ
なめんなよ。
เอาไงเราเล่นช้าไหม เราเล่นช้าได้นะเพื่อนเอาจริง เราเล่นช้าได้เราเล่นช้าได้เราเล่นช้าได้ นี่ไงขอโชว์บ้างอาคังงีบอกขอโชว์บ้าง my god ตอนนี้เราแต้มนำอยู่แต้มนำอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ บากจังหวะสองมาจังหวะนี้หน้าสั้นหลังยาวตบอีกทีหนึ่งครับผมรู้เรื่องรู้เรื่องกับเบื้องแตกแยกเป็นสองส่วนเอาเอาหน้าสั่นเอาล้มล้มอ่ะครับผมล้มอ่ะครับผมเฮ้ยจะได้นี่ไงนี่ไง
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
โอ้ my god ผมว่าถ้าฝั่งนั้นคงจะเริ่มร้อนๆแล้วแหละไม่ใช่ ไม่ใช่มือนะหัว หัวเนี่ยร้อนมากตบช่วย rebound ช่วย <laughs> โอ้ เกมแรกจบด้วยความสวยงามอารามแท้แลตาลึงครับผมอันนี้คือลง rank เนี่ยนะคือ rank ผมไม่เยอะนะบอกไว้ก่อนเพราะว่า rank ผมเนี่ย คือแบบกดโซโล่ไงมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย <laughs> มันก็จะเหนื่อยๆเอื่อยๆหน่อยนะฮะ โอ้โห สามสิบสามดาว เอ็ม วี พี กดมากี่แต้มเนี่ยกดมายี่สิบเจ็ดแต้ม บ้าบอ บ้าบอคอแตกสุดๆคือแบบ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะจินเกมแรกครับผม ไอเคงามิเอาไม่อยู่อ่ะเนี่ยจริงๆผมว่ามันก็เอาอยู่แหละไอเคงามิแต่ว่าเขาอาจจะแบบยังยังไม่ค่อยรู้ทางนะมันเกิน โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาเล่นจินให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้พี่เจด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
Whoa. Yeah. What?